ฮ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรากลับมาใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้าซีซั่นที่สี่ตอนนี้ เท่าไหร่แล้ววะพี่เดียว part ที่เท่าไหร่หรอ เออ part เท่าไหร่แล้วอ่ะ <laughs> part ที่แปดบ่ part ที่แปดนะครับผม ฮ่า นั่นแหละ ก็วันนี้เรามาอยู่กันใน part ที่แปดนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ที่เกมไม่กระตุกช่องไม่ใช่ หลังจากที่ผมได้ทำการสร้างบ้านเสร็จสมบูรณ์เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือตอนแรกว่ากะจะแต่งเติมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อันนี้เอา night vision ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำสถานที่ให้กับ เอ็น พี ซี นะครับ อ่ะ ไปลง multi มาแล้วเรียบร้อย ต้องใช้นะครับ part นี้ นี่ และนี่คือจุดที่เราจะทำการทำนะครับผม จุดปั้มลูกให้กับ เอ็น พี ซี นะครับ คือเดี๋ยวผมจะต้องไปย้ายเตียง เอ็น พี ซี มานะครับ เดี๋ยวดูกันว่า part นี้จะต้องแบ่งเป็น เอ่อ สองตอนอีกไหมนะ ผมจะไม่ได้แยกเหมือนสร้างบ้านนะอันนี้ เพราะว่า ไม่นับ <laughs> อ๋อ เราก็ทำเป็นรั้วดิ เออ ถ้าผมฉลาดนะ คือผมจะทำเป็นรั้วนะครับ เกมไม่กระตุกใช่ไหม เนี่ยผมจะทำรั้ววางไว้ตรงนี้นะครับ เออ โอ้ ลืมคิด ให้ผมเลือก Add on Multi เพราะว่ามัน <coughs> เรียกไงดีอะ คือมันขุดแบบสามคูณหนึ่งก็จริง ไม่ใช่สามคูณสามนะ สามคูณหนึ่ง คือมันแบบว่า durability มันเยอะครับผม <coughs> มาดูได้ไหมเนี่ย durability อ๋อ เออ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าแต่ก่อนอ่ะ คือ multi นะครับผม มัน durability ค่า ค่าเนี่ย ค่าความคงทน เอ้ย ไม่ใช่ค่าความคงทน เออ ค่าความ แข็งแรงมันอ่ะ เออ มีอยู่สองพันสามสิบเอ็ดนะครับผม ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ตอนนี้ว่ามันมีสองพันสามสิบเอ็ด แต่ก่อนผมไม่รู้ไง คือมันไม่ลดครับผม สมัยก่อนอ่ะ มันแบบ ไม่รู้เลยอ่ะ สงสัยเขาน่าจะมีการปรับใหม่แล้วมั้งตอนนี้นะครับผม ก็น่าจะปรับนานแล้วแหละ ผมต้องไล่เก็บหินด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะได้ใช้อีกเยอะเลย <coughs> ไม่พอหรอกแค่เนี้ย เดี๋ยวต้องทำที่ปลูกข้าว เอ็น พี ซี ด้วยนะครับ เพราะว่า อยู่ข้างในยังไงมันก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับ แถมมันไม่มีแสงแดดด้วยนะตรงนี้ อืม อือหือ มืดแล้วด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เป็นไรครับ มี peaceful อยู่ เดี๋ยวหลังจากอันนี้เสร็จผมก็ไม่ได้ลง peaceful แล้ว เชี่ย สัตว์ถ้ำ ไม่เป็นไรหรอก ปิดเถอะ กว้างพอยัง คิดว่านะครับ สำหรับผมนะ อ่า ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ อันนี้คือหนึ่งสองสาม อ่า อีกบล็อกหนึ่ง <coughs> เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ช่วงนี้วิว drop อีกแล้ว มันเป็นเรื่องปกติของ YouTube ครับผม เวลา เวลาเราได้ยอดวิวเยอะแล้วมันจะชอบหาเรื่องนะครับผมให้เราไม่ฟีดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ YouTube เนี่ย รู้งี้ผมไปทำใน TikTok ดีกว่าแล้วเนี่ย แล้วก็ดังนานแล้วเนี่ย แล้วค่อยมานั่งทำ YouTube ทีหลังเนี่ย แต่เราปั้นมากับมือเองครับผม ผมปั้นมาตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วมั้ง เออ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม อ่านอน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 ไม่ต้องพูดมาก นี่ก็เล่น Minecraft มาได้ปีกว่าๆเนี่ย ตั้งแต่กลับมาเล่นนะครับผม ก็ <coughs> มีการเก่งขึ้นไหมเออ ไปนั่งกันทำไมนี่ <coughs> เฮ้ย เออ แล้วถ้าสมมติผมเอาเตียงออกแสดงผมก็ต้องเอาเตียงตัวเองออกด้วยดิ ใช่ไหม เพราะว่ามันจะจำเตียงนะครับ อ่า เห็นไหม มันจะจำเตียง อ่ะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปทำการทุบเตียงทั่วหมู่บ้านก่อนเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มไล่ทุบเตียงกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เดินคุยอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม โห เป็นบ้านที่แบบว่าสุขสบายมากตรงนี้ บ้านนี้มีเตียงสองหลังนะครับ ฮะ สองเตียง เตียง เขาเรียกว่าอะไรนะ สองเตียงเนาะ เออ เตียงสองเตียง มีเตียงสีน้ำเงินด้วยนะครับ อ่ะ เก็บดิ เราด้านบนก่อน เดี๋ยวพวกโพเทโต้โพเทโต้เนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องทุบนะครับผม บล็อกอาชีพก็เช่นกันนะ เราต้องทุบออกนะครับ เพราะว่าบล็อกอาชีพเนี่ย คือเขาจะจำนะครับผม ซึ่งผมอยากให้เขาทำเป็นอาชีพชาวนาสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็อาชีพเนี้ย อาชีพ เอ่อ อาวุธนะครับผมอีกครึ่งหนึ่งเนาะ เพราะว่าจะได้หาพวก เอนชง enchant ได้ ไม่รู้ เอน อ๋อ enchant มันต้อง librarian นี่หว่า ถูกไหม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เผื่ออาวุธไว้นะฮะ เตานี้น่าจะนับใช่ไหม ไม่เป็นไร ทุบออกเลยแล้วกัน เออ แล้วถ้างั้นผมก็ต้องทุบเตาออกดิ เตาที่บ้าน โอ้ย มันยุ่งยากครับผม เตียงเยอะเห็นไหม เต็มยังเนี่ย โอ้โห เราจะได้รู้ครับว่าประชาประชากรชาวบ้านที่นี่คือเท่าไหร่นะครับ แต่ความลำบากคือมันเนี่ย มันอยู่แถวนี้แหละ นี่แหละความยากนะครับ ผมนับจากเตียงนะ แน่ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอาชีพครับ ไม่ต้องเลย อ่ะ ไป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  เดินทางกลับครับผม ก็เยอะนะ ผมว่าเยอะเลยแหละ คือ มัน ได้มาเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คนนะครับ ยังขาดอีก เยอะเลยเนาะ พูดถึง เนี่ย นี่ เนี่ย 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 แบบนี้แหละนะครับ โอ้ย มันก็กระตุกอยู่ได้เนาะ ไม่รู้ในคลิปกระตุกไหมนะครับ แต่ว่าของผมกระตุกเลยนะ อ่า ฝั่งนี้เราจะเอาเป็นฝั่งให้ เอ บี ซี นอนแล้วกันนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะ ให้เขาทำอาชีพนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ให้เขาปลูกพงปลูกผักอะไรแบบนั้นแหละ อุ้ย <laughs> เอ่อ ต้องให้เขานอนก่อนครับ อ่ะ เซฟเตียงไว้ อ่า แล้วก็ตอนนี้เรามี smithing นะครับผม อ่า ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมจะทำการวางบล็อกอาชีพไว้ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค น่าจะวางแบบนี้ได้แล้วเนาะ ด้านบนผมก็ต้องทุบออกครับผม เพราะว่าเขาจำ ไม่งั้นก็ลำบากอีก อ่า เดี๋ยวต้องรอสักแป๊บ เตาเฟอร์เนสนี่ผมไม่รู้ว่าเขานับไหมนะ ผมก็ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องวางเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ว่าผมถอยออกมาบล็อกหนึ่งดีกว่า เราต้องใช้สี่เนาะอ๋อหนึ่งสองสามสี่อ่าใช่ใช่ใช่ต้องใช้สี่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นไปครับก่อนเลย จำนวนประตูคือสี่นะครับ อืมจะเต็มกล่องสองแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย มันเยอะจริงๆครับ ผมบอกเลยเยอะมากๆเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้เรายังไม่เก็บเลยอ่ะเดี๋ยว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 งั้น ทำประตูก่อน สาม อ่ะ อีกทีหนึ่งปึ๊บ โอเค ได้ครบแล้วนะครับ ได้มาสี่แล้วเนาะ ผมจะไม่วางเป็น เอ่อ เป็นเชือกเพจนะครับผม เป็นแผ่นเหยียบนะ ผมไม่วางนะ เพราะว่ามัน มัน มันเดินออกได้ แต่ตอนเข้าอย่างเดียวหรอก มันออกไม่ได้ แล้วก็ข้างในบ้านตรงนี้นะครับ ประชากรคือจะเป็นสิบสามนะครับ สี่ ข้างบนมีไหม ข้างบนมีเตานะครับ ทุกบอก อ่ะ สรุปแล้วนะ ประชากรมีทั้งหมดสิบสี่คนนะครับ โอ้ เยอะนะ เยอะเลยแหละ เดี๋ยวผมเปิดประตูไว้ก่อน เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยว แป๊บนึง โคตรแปลกเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องวางฝั่งนี้ เออ โอ้โห แปลกๆ สรุปแล้วคือตรงนี้ โอ้ ไม่พอแฮะ เหลือพื้นที่หนึ่ง อ่ะ วางแบบนี้เลย อ่า สุดยอด สุดยอดความมั่วซั่วครับผม โอเค ต่อไปคือเดี๋ยวผมจะครับบันไดนะครับ ซึ่งวิธีในการนับไม่ต้องมานั่งนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ผมใช้เทคนิคของตอนปสามนะครับ ก็คือใครที่เรียนคูณมาแล้วคงรู้ครับผม อันนี้คือมันสี่ใช่ไหม แล้วก็มีหนึ่ง เอ่อ อันนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคือสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับ ก็คือทำบันไดมาทั้งหมด ยี่สิบแปด อันนะครับ อืม นี่แหละ คือเผื่อใครคูณเลขไม่คล่องนะครับผม คือให้ลองคูณกันง่ายๆแล้วกันนะครับผม ผมสอนทริคให้นะ คือถ้าใครแบบไม่คล่องก็พยายามนับทีละแบบ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด อะไรแบบนี้ไปก็ได้นะครับ แต่ที่โรงเรียนผมเนี่ย ครูติวเนี่ยเขาสอนให้แบบว่า อันนั้นคือสอนให้แบบว่าเริ่มที่แบบคูณห้าเลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าห้าคูณห้าไปเลย ไม่ต้องมาห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า สี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอยู่ เราก็เริ่มห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบห้า เจ็ดสามห้า อะไรแบบนี้ คือสำหรับคนแบบเชี่ยวชาญแล้วนะ ผมก็เริ่มทีละห้าแหละ อืม อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับผม เผื่อใครเอาไปใช้ได้นะ ถือว่าผมแนะนำ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ขาดอีกสี่นี่หว่า อืม แล้วถ้าสมมุติเรากระโดดขึ้นไปเลยได้ไหม ไม่ได้ โอเค ตอนนี้แสดงว่าขาดอีกสี่ เราก็ทำโต๊ะคราฟตรงนี้เลยแล้วกัน สะดวกดีนะครับ ไม่สะดวกหรอก ขี้เกียจ อ่า ครับบันไดครับ <coughs> นะ เวลาใครจะคิดคูณนะครับผมก็พยายามคิดดีๆนะ อย่าผิดแหละ ถ้าผมให้เอาข้อสอบคูณแบบ เจ็ดคูณสามแล้วเท่าไหร่ โอ้ สบายครับ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนี่แหละ <laughs> แต่ใครที่ยังไม่เก่งคูณก็นะ ไปทบทวนบทเรียนกันได้นะฮะ หรืออยากให้ผมสอนก็บอกมาได้ <laughs> ได้เขียนไว้ใต้คลิปนะ อ่ะ มา ถึงเวลา เดี๋ยว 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 <laughs> เอา มา มา เอาละครับ ตอนนี้เราได้ชาวบ้านนะครับ คนแรกแล้วเนาะ ถามว่าทำไมผมต้องใช้บันไดเหรอ ไม่รู้ครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ นี่ไง นี่คือข้อดีครับ ว่าทำไมต้องใช้บันไดนะครับ อ่า ตอนนี้เขาเริ่มจดจำเตียงของเขาแล้วครับ ซึ่งผมจะทำการปิดประตูไว้นะ คือยังไงปิดประตูก็ยังเข้าได้ครับผม อุ้ย มีเสียงด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้อ่ะ โอเค ไปนอนได้นะครับ ไปนอนได้เลย หรือไม่ก็รอให้เขาลงมาได้นะ เออ ใช้วิธีแบบนั้นได้นะครับ ถ้าเขาลงมาจริงๆก็ได้แหละ ไปไหน เตียงอยู่นี่ <laughs> อยู่ข้างใต้ โอ้ย อนาถมาก มานี่ มานี่ คนหนึ่งเร็ว มาเร็ว quick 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 เข้ามา เข้ามาแล้ว เหี้ย เด็กเวร มันไม่ยอมเข้ามาครับผม เอาแล้วมึงจะทำอะไรกันเนี่ย มันจำอะไรอะ จำเตียง อ๋อ รู้แล้ว สาเหตุคือมันจำเตียงด้านล่าง โอ้เย่ เอาออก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  เดี๋ยวพาไปทีละคนไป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  ออกไปออกไป เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวสิ <laughs> เดี๋ยวพาไป รอแป๊บ เอาไม่ได้อีก ยากนะพูดถึง ห้ามฟันให้โดน เอ็น พี ซี นะครับ เฮ้ ตกใจ เอ็น พี ซี นึกว่าโจรครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเซฟเตียงสีแดงขวาสุดเลยแล้วกันนะครับ เอานอนกันเลย ฮู้ฮู้ เอาตรงๆนะ ผมว่า น่าจะสอง part ครับผม เพราะว่าการจะย้าย เอ็น พี ซี มาเนี่ย มันนานครับ อี พี นี้คือส่วนประกอบหลักของเราคือการทำให้ เอ็น พี ซี มัน เขาเรียกไงอะ คือสร้างให้ เอ็น พี ซี แหละ สร้างที่ให้ เอ็น พี ซี นะครับ ส่วน อี พี หน้าคือน่าจะเป็นการลาก เอ็น พี ซี เข้ามาทั้งหมดเนาะ ไม่รู้ว่าต้องเร่ง speed ไหมเหมือนกัน แต่ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะต้องเร่งว่ะ ไม่เร่งไม่ได้ ตอนนี้ต้องล่อมด้วยขนมปังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมานะ ผมไปห้องน้ำก่อนดีกว่า เออ ไหนๆก็ไปห้องน้ำแล้ว ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว part หน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการลาก เอ็น พี ซี แล้วก็ทำสถานที่อาชีพให้เขาด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละ